จะเป็นยังไงเมื่อชีวิตของพ่อหนุ่มธรรมดาธรรมดาต้องกลายมาเป็นดาราไลฟ์สดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ เป็นหนังรัก comedy ขยี้ต่อมฮาอย่างภาพยนตร์เรื่อง เอส ที วี เรื่องราวของหนุ่มเอสที่ยอมแลกชีวิตส่วนตัว ให้รายการทีวีมาตามถ่ายเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วชีวิตของเขามีอะไรให้น่าติดตามหรือไม่ รายการจะเจ๊งหรือจะรุ่งก็มุ่งไปดูกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเรามาอยู่กันที่งานแถลงข่าวของช่องโทรทัศน์ชื่อดัง ทู ที วี ที่มีพี่อ้วนเขางอกคนนี้ที่มีชื่อว่าวิทเทเกอร์เป็นผู้บริหารช่องและกำลังจะเปิดตัวรายการใหม่ โดยที่พี่อ้วนมอบหน้าที่นี้ให้กับซินเทีย พร้อมกับออกตัวว่าถ้ารายการใหม่นี้เจ๊งก็ไอเดียเธอไม่ใช่ไอเดียผม ซินเทียก็บอกกับสื่อมวลชนว่ารายการใหม่นี้จะเป็นรายการเรียลลิตี้โชว์เธอจะตามหาคนธรรมดาธรรมดาหนึ่งคน แล้วตามติดเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบบว่าไปไหนกูไปด้วยตามติดเป็นเนื้องอกเลยมึง ถึงแม้ไอเดียนี้ในหมู่ทีมงานก็ไม่รู้ว่ามันจะ work ไหม แต่เรตติ้งช่องที่ทำเตี้ยเลี่ยดิน ก็ทำให้ทุกคนนั้นต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ขั้นแรกนั้นก็คือตามหาคนที่ใช่ที่จะมาออกรายการนี้ จากนั้นหนังก็ตัดมาเราก็จะได้รู้จักกับเอ็ดดี้ชายหนุ่มคนนี้ที่ไม่มีทั้งเมียและลูก แม้แต่อนาคตเขาก็ไม่สนใจขอใช้ชีวิตไปวันๆ ดื่มเบียร์แทงพูมีกี่รูก็แทงยับเพื่อนเขาก็ถามไม่อยากมีเมียมีลูกบ้างเหรอครับ เอ็ดก็บอกว่าเขาไม่สนใจขอมีเบียร์แดกก็พอ ตอนนั้นเองไอเรพี่ชายของเขาก็มาถึงที่ผับพร้อมกับแฟนสาวสุดสวยที่มีชื่อว่าชารีคบกันมาครึ่งปีชารีก็พาหนุ่มเรไปเปิดตัวกับพ่อแม่ แต่เฮียแกก็มาบ่นกับน้องว่ากูละอึดอัดชะมัด โดนพ่อแม่เธอถามเรื่องอนาคตแถมหมามันยังมาดมไข่กูอีก อีกด้านหนึ่งในผับก็มีคนของรายการ ทู ที วี มาตามหาชายหนุ่มที่จะไปออกรายการ พี่เลก็บอกเดี๋ยวกูจะไปลอง test หน้ากล้องดู กูละคนในวงการบันเทิงมาหลายสิบปี เอ็ดก็บอกมึงแค่เด็กยกสายไฟทำมาเป็นคุย ระหว่างที่เลเดินไป test หน้ากล้อง เอ็ดดี้ของเราก็เดินมา say hi ชารีเมียพี่นะมึงเบาได้เบาไอ้หนุ่ม ตอนนั้นไอเรมันก็พยายามจะดึงชารีไปเข้ากล้อง เขาอยากจะแนะนำว่านี่ละแฟนผม แต่เธอก็เขินกล้องก็เลยปฏิเสธ บักเลก็เลยดึงเอ็ดดี้เข้ามาร่วมเฟรมแทน และด้วยความเป็นคนธรรมดาแต่มีเสน่ห์ของพ่อหนุ่มเอ็ดดี้ทำให้ทีมงานถูกใจเขาอย่างแรง โดยเฉพาะพนักงานสาวๆที่เอ่ยปากชมเขาไม่หยุด ซินเทียไม่รอช้ารีบเรียกเขาเข้ามาคุย สัมภาษณ์เอ็ดดี้ไปก็ยิ่งเห็นถึงความมีเสน่ห์ เป็นคนสบายๆไม่มีฟิลเตอร์ทำให้ซินเทียรีบเอาพ่อหนุ่มคนนี้ไปเสนอกับคณะผู้บริหารช่องทันที ถึงแม้พวกผู้ใหญ่จะไม่เห็นด้วยกับไอเดียเธอตั้งแต่แรก แต่ให้เธอลองดูก็ไม่เสียหายเพราะตอนนี้ช่องก็จะชิบหายอยู่แล้ว เอ็ดดี้ก็เอาเรื่องที่เขาได้รับเลือกกลับมาบอกคนที่บ้าน พ่อเลี้ยงเขาก็ถามแล้วถ้าปวดขี้แล้วมันจะตามเข้าไปถ่ายไหม เอ็ดดี้ก็บอกว่าไม่แน่ถ้าอยากดูทองแท่งก็ตามเข้ามาถ่ายได้ แต่ประเด็นก็คือถ้าหากเขาตอบตกลงให้ตามถ่ายหนึ่งเดือน เขาก็จะได้เงินก้อนโตมาเป็นรางวัลตอบแทน ไอเรพี่มันก็วางแผนแล้วว่าจะเอาเงินส่วนแบ่งนั้นไปเปิดโรงยิม เช้าวันต่อมาทีมงานก็มาถึงบ้าน ยกกองมาแต่เช้าไม่ให้กูนั้นตั้งตัวเลยนะมึง มาถึงก็เริ่มถ่ายตั้งแต่พ่อหนุ่มเอ็ดดี้นั้นยังไม่ตื่น เช้าเช้าน้องชายเขาก็ตั้งตรงเคารพธงชาติ พอพี่เอ็ดตื่นมาก็ป้าบล้วงหำไปหนึ่งที ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาว่าอีหามีกล้องมาถ่ายกูอยู่ชักมือออกมาดมแทบไม่ทันทีมงานก็ถึงกับถอนหายใจเปิดมาฉากแรกก็ล้วงหำโชว์ซะแล้วจากนั้นพีเอสของเราก็ไปอาบน้ำเสร็จออกมาก็มาแนะนำของใช้ของสะสมแล้วก็ขมิบตูดโชว์กล้องไปหลายทีจากนั้นเขาก็ตรงออกไปทำงานทีมงานก็ตามมาเป็นพวนและเขาก็มาถึงร้านวิดีโอที่เขาทำงานอยู่ด้วยความเป็นธรรมชาติและกวนโอยนิดๆของเขาก็ทำให้ผู้ชมไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยสาวใหญ่เริ่มจะตกหลุมรักและติดตามโชว์ทุกอย่างแม้กระทั่งตัดเล็บตีนก็ยังมาโชว์มึงไม่มีอะไรจะโชว์แล้วหรือไงทางผู้ใหญ่ก็โทรมาหาซินเทียบอกว่าเรตติ้งนั้นยังไม่ดีขึ้นเลยเธอก็บอกขอเวลาอีกนิดรอดูไปก่อนเดี๋ยวอะไรอะไรก็ดีขึ้นวันต่อมาเอ็ดก็ไปที่บาร์ทำให้เอเรได้มีโอกาสได้ออกหน้ากล้องบ้างมันก็จัดการโปรโมทฟิตเนสของมันซะเสร็จสรรพแถมไม่มีอะไรจะพูดก็นินทาน้องสาวตัวเองออกสื่ออีกด้วยทำให้ชาลีรู้สึกหนักใจว่าทำไมมีแฟนนิสัยเสียแบบนี้ตอนนั้นเอ็ดก็ชมชาลีว่าเธอน่าสวยเหมือนกันนะเนี่ยตอนนั้นกล้องที่ pan มาก็ได้เก็บสีหน้าและสายตาของชาลีผู้คนที่ดูอยู่ทางบ้านก็พอจะมองออกว่าสายตาแบบนี้นะเธอนั้นมีประเด็นเหมือนว่าเธอจะแอบชอบน้องชายแฟนเขาซะแล้ววันที่สามตื่นเช้ามาวันนี้เอ็ดก็เริ่มจะปรับตัวได้เริ่มจะเก็บไม้เก็บมือไม่ล้วงหำเวลาตื่นและดูเหมือนตอนนี้รายการก็จะเริ่มดังมากขึ้นเรื่อยๆมีคนมาเดินตามพี่เอ็ดของเราในทุกที่ที่เขาไปวันนั้นเอ็ดไปหาไอเรที่บ้านโดยมิได้นัดหมายโดยที่ไม่รู้เลยว่าเอาความชิบหายไปสู่พี่เพราะว่าตอนนั้นตากล้อง pan ไปก็เห็นว่ามันซุกกิ๊กอยู่ในห้องชารีที่ได้ดูทีวีอยู่ก็โทรมาด่ามันไอเรก็พยายามแก้ตัวว่าเธอนั้นเป็นคนจรจัดเห็นเธอเดินหนาวๆไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็เลยชวนขึ้นมาบนห้องแต่ดูเหมือนคำแก้ตัวของมันก็จะฟังไม่ขึ้นเรก็เลยบอกให้เอ็ดนั้นไปง้อชารีให้มันหน่อยถ้ามันไปเองมีหวังเธอเตะเขาไข่แตกแน่พอเอ็ดไปถึงบ้านเธอก็ตะโกนคุยกับ roommate ของเธอ roommate ก็บอกตอนนี้ชารีกำลังเมาตอนนั้นเธอก็โผล่มาเอ็ดจึงขอร้องให้เธอนั้นเปิดประตูให้เขามีประเด็นดราม่าอย่างนี้คนทางบ้านก็ยิ่งติดตามไอเอ็ดก็พยายามแก้ตัวให้พี่ชายของมันแต่ชารีก็บอกไม่ต้องเหนื่อยซะให้ยากฉันไม่ได้คิดจะแต่งงานกับพี่นายอยู่แล้วอีกอย่างฉันจะบอกอะไรให้นะพี่นายนะเรื่องอย่างว่าไม่เอาไหนเอาซะเลยไอเรได้ยินก็ถึงกับปวดใจจี๊ดด่าอะไรไม่ด่ามาด่ากูลีลาไม่ดีผู้ชมสาวๆที่ดูอยู่ทางบ้านก็เกิดอาการสะใจตอนนั้นชารีก็บอกว่าเธอไม่รู้เป็นอะไรคบผู้ชายคนไหนก็โดนเขานอกใจซะหมดเหมือนว่าเธอนั้นเป็นคนมีปมคงไม่สมหวังเรื่องความรักแต่เอ็ดดี้ของเราก็บอกว่าไม่อยากให้เธอคิดแบบนั้นเพราะเขาคิดว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่ฉลาดและมีเสน่ห์เชอรี่ได้ยินก็ถามว่าจริงหรอปลอบกันไปปลอบกันมาทั้งสองคนก็จูบกันคนทางบ้านก็เฮแบบนี้สิกูชอบซินเทียก็ถึงกับกระโดดเหย่งๆเพราะรู้ว่าแบบนี้เรตติ้งกูกระฉูดแน่แต่ก่อนที่สองคนจะพากันไปไกลอีตากล้องก็ดูเหมือนจะเป็นคน shot feel ทำให้ชารี่นั้นเขินและไม่กล้าทำต่อเอ็ดก็แกล้งให้ทีมงานออกไปนอกห้องแล้วเขาก็ล็อกประตูไม่ให้เข้ามาจากนั้นเขาก็มาบอกความในใจกับชารี่ว่าเขานั้นตกหลุมรักเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเห็นชารี่ก็บอกว่าเธอก็เหมือนกันถึงแม้เธอจะเป็นแฟนเรแต่เธอก็คิดถึงเขาอยู่บ่อยๆทีมงานก็พยายามเก็บภาพก็ได้แต่เงากับเสียงวันต่อมาเอ็ดรีบกลับมาที่บ้านเพื่อจะมาคุยกับเรแต่ดูเหมือนเรก็จะไม่อยู่อีแมรี่บอกให้เอ็ดนั้นพูดกับกล้องว่าเขาจะไม่ใช้ผู้หญิงต่อจากพี่แต่เอ็ดก็ออกตัวแทนชารี่และดูเหมือนเพราะอย่างนี้เขาจะกลายเป็นขวัญใจของ สาว ตอนนี้เขากลายเป็นซุปตาร์ตัวน้อยๆเลยก็ว่าได้ วันนี้เขามาขอเคลียร์กับเร แต่ไอ้บักเรก็จ้างสาวที่ไหนไม่รู้มาพูดแก้ต่างให้กับมัน จากนั้นมันก็จากไปไม่พูดกับน้องมึงสักคำ ต่อมาเอ็ดก็ได้ขอคุยกับซินเทีย เพราะว่าเขาอยากจะไปออกเดทกับชารี่แต่ดูเหมือนเธอนั้นจะมีปัญหา เพราะว่าเธอนั้นเขินกล้องอยู่ต่อหน้าก็ทำอะไรไม่ถูก แต่ซินเทียก็บอกให้เขานั้นลองตื้อเธอดู วันรุ่งขึ้นเอ็ดก็มาเซอร์ไพรส์เธอ เอาดอกไม้มาให้แล้วก็ชวนเธอไปเที่ยวด้วยกัน ตอนแรกก็ดูเหมือนทุกอย่างจะไปได้สวย แต่แล้วชื่อเสียงความโด่งดังก็มาพร้อมกับความเป็นคนของสาธารณะ คืนนั้นเอ็ดกับชารี่ออกไปเที่ยวที่ผับ แต่เธอก็ถูกพวกผู้ชายแปลกหน้าที่กำลังเมาเข้ามารุมล้อม จนเธอนั้นล้มลงไป เอ็ดจึงต้องรีบมาอุ้มเธอขึ้น และก็กลายเป็นฉากรักสุดโรแมนติกที่ผู้ชมทางบ้านนั้นเฝ้ารอ วันต่อมาซินเทียก็ได้โทรมาบอกกับเอ็ดว่าเรตติ้งรายการนั้นดีจัดเลยครับจารย์ ทางผู้ใหญ่เลยให้ต่อสัญญากับเอ็ดออกไปอีกหนึ่งเดือนทำให้เอ็ดนั้นดีใจที่เขาได้เงินก้อนโตมาอีกงวด เอ็ดบอกว่าเขาจะยกเงินก้อนนี้ให้กับเรทำให้เรที่ดูอยู่ที่บ้านก็เริ่มหายงอนน้อง ตอนนี้เอ็ดได้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ไปแล้ว ทางช่องก็ได้จ้างบอดี้การ์ดมาคุ้มครอง แต่ดูเหมือนจะยังไงชารี่นั้นก็จะไม่ชิน ที่ต้องถูกกล้องตามถ่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้ ไหนจะเรื่องที่เธอตกเป็นขี้ปากของขาเมาว่าเธอนั้นไม่สวยไม่เลิศไม่เหมาะกับซูเปอร์สตาร์อย่างเอ็ด วันนี้เธอกลับถึงบ้านและทนต่อไปไม่ไหวแล้ว เธอบอกกับเอ็ดว่าเราห่างกันสักพักจนกว่าเธอจะถ่ายทำเรื่องพวกนี้จบ ทั้งคู่ก็เลยตกลงพักความสัมพันธ์กันไว้ก่อน และดูเหมือนตอนนี้พ่อหนุ่มเอ็ดก็จะหลงแสงสี วันนั้นเขาได้ไปถ่ายรายการรายการหนึ่ง และได้พบกับนางแบบสาวหน้าใหม่นามว่าจิว ที่ดูเหมือนทั้งคู่ก็จะเกิดความ spark joy กันเกิดขึ้น ชารีที่ดูอยู่ก็รู้ว่าพวกมึงคิดอะไรกันแน่ๆ วันต่อมาบักเอ็ดก็ต้องตกใจ เมื่ออยู่ดีๆพ่อเขาที่หายหน้าไปหลายปีตั้งแต่เขายังเด็กก็มาหา แม่เขาเป่าหูมาเสมอว่าพ่อทิ้งไปเพราะมีเมียน้อย แต่แล้วเอ็ดก็ไม่เค้นความจริงจากแม่จนได้รู้ว่า แม่เขาเองนั่นแหละที่เป็นฝ่ายทิ้งพ่อไป เรื่องยิ่งดราม่าแบบนี้ทางบ้านยิ่งชอบ เอ็ดก็ได้กลับไปเยี่ยมพ่อของเขาที่ตอนนี้กำลังลำบาก เขาจึงพูดกับกล้องว่าถ้าใครหางานให้พ่อเขาทำได้ เขายินดีจะพูดโฆษณาผ่านกล้องให้ คืนนั้นเอ็ดดี้อาศัยจังหวะที่ทีมงานหลับแอบย่องหนีออกทางหน้าต่างมาหาชารี ทั้งคู่ก็ไปนั่งคุยกันในรถ เอ็ดก็บอกว่าเธอนั้นคือผู้หญิงคนเดียวที่เขานั้นต้องการ ทั้งคู่ก็เกิดอารมณ์และกำลังจะชิกกระปั๊มปั๊มเขาก็ถอดเสื้อเธอแต่ตอนนั้นตากล้องก็วิ่งเข้ามาทำให้คนทางบ้านนั้นเห็นนมนมของเธอออกทางทีวี ชารีอับอายขายขี้หน้าจนต้องย้ายบ้านหนีไป โดยที่ไม่บอกลาเอ็ดสักคำ ต่อมาซินเทียจึงบอกให้เอ็ดนั้นลองคบคนอื่นดู เพราะว่าตอนนี้เขากลายเป็นดาราดังแล้ว จะมัวมานั่งเสียใจเพราะผู้หญิงคนเดียวก็คงไม่ได้ มีหวังทางบ้านเปลี่ยนช่องหนีแน่ วันต่อมาจึงมีการจัดฉากให้เขาได้เจอกับนางแบบที่ชื่อว่าจิวอีกครั้ง คราวนี้ผู้คนทางบ้านก็เริ่มเปรียบเทียบจิวกับชารี ชาลีก็ได้แต่แอบดูรายการจากโทรทัศน์จากต่างเมือง ในขณะที่เอ็ดนั้นไปไหนมาไหนกับน้องจิว ผู้ชมนั้นต่างเชียร์ให้ทั้งคู่นั้นได้กัน และแล้ววันเผด็จศึกของพี่เอ็ดก็มาถึง มีแฟนคลับแห่มาให้กำลังใจที่หน้าอพาร์ตเมนต์ของสาวจิวอย่างคับคั่ง เอ็ดเข้าไปและทั้งคู่ก็เปิดฉากดูดดื่มกันอย่างเร่าร้อน โดยที่ทั้งคู่ทำเป็นไม่สนใจเลยว่ามีทีมงานยืนล้อมอยู่เต็มไปหมด ทางบ้านก็พากันลุ้นกันอย่างตัวโก่งพากันเชียร์กันอย่างบ้าคลั่ง แต่ขณะที่ทั้งคู่กำลังแลกเปลี่ยนของเหลวกันอยู่บนโต๊ะอาหาร บักเอ็ดก็เกิดพลาดหล่นลงจากโต๊ะ แถมไปทับแมวอีน้องจิวจนหลังแทบหักสาวก็ไม่ได้แถมโดนหิ้วเข้าโรงพยาบาลอีก วันต่อมาเราก็จะเห็นว่าตอนนี้เอเรพี่ชายของเขา ก็ได้เอาชื่อเสียงของน้องชายมาหากินด้วยการเขียนหนังสือแฉน้องชายตัวเองถึงแม้มันจะไม่เคยอ่านหนังสือเลยก็ตามทางด้านซินเทียก็เริ่มมาคุยกับคุณวิทเทเกอร์บอกว่าเราควรจะจบรายการของเอ็ดได้แล้วแต่ไอ้พวกผู้บริหารหิวเงินก็เห็นแต่ผลประโยชน์และต้องการให้ทำรายการต่อไปต่อมาอยู่ดีๆแม่เขาก็โทรมาร้องไห้กับเอ็ดโวยวายว่ามีคนตายพอไปถึงเอ็ดก็นึกว่าเอาแฟนใหม่แม่นั้นเสียแต่ที่ไหนได้กลับเป็นพ่อของเขาที่แอบไปบะโอบะกับแม่จนหัวใจวายตายวันต่อมาถึงแม้จะเป็นงานศพของพ่อเขาเอ็ดก็เลือกที่จะนั่งอยู่ด้านนอกเพราะไม่อยากให้ทีมงานนั้นเข้าไปวุ่นวายในพิธีต่อมาทางช่องพยายามจะเสนอเงินก้อนโตเพื่อแลกกับการถ่ายทำชีวิตเอ็ดต่ออีกสามเดือนแต่เอ็ดก็บอกว่าเขาไม่เอาด้วยและจะลาออกแต่ตอนนั้นเอ็ดก็ได้รู้ว่าหนังสือสัญญาที่เขาได้เซ็นไปเป็นเหมือนสัญญาทาสที่รัดตัวเขาหากเขาไม่แสดงต่อเขาก็จะถูกปรับเงินถึงแม้ผู้ชมทางบ้านจะเห็นใจเขาแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ชีวิตเอ็ดยังดำเนินต่อไปท่ามกลางฝูงชนที่มารายล้อมอยู่เป็นประจำวันนั้นเขาได้เห็นชารีปลอมตัวมาปะปนกับฝูงชนเขาจำเธอได้และรีบวิ่งตามไปทีมงานกล้องก็รีบตามไปถ่ายทำเช่นกันสุดท้ายเขาก็ไล่ตามมาทันและถามว่าเธอหนีเขาไปทำไมเขารู้ว่าที่เรานั้นต้องห่างกันก็เพราะเราสองคนไม่กล้าที่จะเผชิญความจริงเอ็ดขอโอกาสเธออีกครั้งและชารีก็ตัดสินใจที่จะสู้กล้องเพื่อจะได้ใช้ชีวิตอยู่กับเขาทั้งคู่ได้จูบกันและกลับมาครองรักกันอีกครั้งแต่ดูเหมือนตอนนี้สถานการณ์จะเลวร้ายขึ้นไปอีกเพราะตอนนี้ทางช่องได้ส่งทีมงานมาตามครอบครัวของเขาดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่เอ็ดคนเดียวแล้วที่ถูกตามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเอ็ดโมโหมากที่เขาถูกหลอกให้เซ็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรมแต่แล้วตอนนั้นเอ็ดก็คิดได้ว่าสิ่งที่เขาพอจะทำได้นั่นคือใช้สื่อที่มีอยู่ในมือของตัวเองเอ็ดประกาศออกทางหน้ากล้องว่าเขายินดีจะมอบเงินรางวัลให้กับใครก็ได้ที่ส่งเรื่องอับอายขายขี้หน้าของพวกผู้บริหารสถานีโทรทัศน์เข้ามาให้เขาและเขาจะเปิดโปงมันวันนี้เวลาสามทุ่มตรงทางพวกผู้บริหารก็ประชุมกันที่จะแก้ไขสถานการณ์นี้แต่ซินเทียก็บอกแก้ทำไมทำให้มันดังไปเลยสิไอวิเทเกอร์ก็บอกให้เธอเงียบไปเลยไม่งั้นฉันจะไล่เธอออกเธอก็บอกกูก็พร้อมออกอยู่แล้วก็มอบกล้วยให้เขาไปสองใบคืนนั้นระหว่างที่เอ็ดกำลังรอสายโทรศัพท์ตอนนั้นก็มีใครคนหนึ่งโทรเข้ามาให้ข้อมูลแก่เขาคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือสาวซินเทียนั่นเองเอ็ดก็จดเรื่องราวที่เธอเล่าให้ฟังลงในกระดาษในขณะที่วีเทเกอร์ก็ทำเป็นใจดีสู้เสือและแล้วตอนนั้นเอ็ดก็เล่าเรื่องราวของผู้ชนะว่ามีผู้บริหารคนหนึ่งต้องใช้กระบอกสูบน้องชายในการช่วยให้น้องชาเขียวของเขานั้นแข็งตัวไอวีเทเกอร์ก็ถึงกับสำลักอาหารและรีบหยิบโทรศัพท์โทรไปสั่งการก่อนที่เอ็ดจะเอ่ยชื่อของเขาให้คนทั้งประเทศได้รับรู้ไอวีเทเกอร์ก็สั่ง shutdown ช่องไปซะก่อนชัยชนะครั้งนี้ก็ตกเป็นของเฮียเอสสถานีประกาศว่า เอส ที วี จะไม่ถูกใช้อีกต่อไปพวกผู้บริหารก็รู้ดีว่านกเขาในเรื่องราวนี้เป็นของใครวันต่อมาเอ็ดก็ได้เงินก้อนโตจากสถานีเรียกง่ายๆว่าเป็นเงินปิดปากไม่ให้เขาพูดถึงเรื่องราวนี้และแล้วเอ็ดกับชารีก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสองคนโดยที่ไม่ต้องมีเหล่าตากล้องและไมค์บูมคอยตามติดชีวิตเขาอีกต่อไปและเรื่องราวของ เอส ที วี ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง เอส ที วี แน่นอนว่าชื่อเสียงเงินทองมักเป็นของคู่กันแต่อย่าลืมว่าทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่ายแล้วเพื่อนๆล่ะครับถ้าเกิดมีคนมาขอตามชีวิตคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนายเอ็ดบ้างเป็นเพื่อนๆจะยอมไหมสำหรับภาพยนตร์เรื่อง เอส ที วี ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเเก้าเก้าเก้า ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดหนึ่ง คะแนน ถ้าชอบสปอยหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นค่าขนมนมเนยให้ผมบ้างก็ได้ แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตมิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสัพเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา